นักเรียนทำอะไรอยู่คะ
ทำไมอยู่ค่ะ
นักเรียนเอากระดาษสีแปะลงที่
ไหม
ภาชนะที่นักเรียนจะเอาไปปลูกนะคะกระถาง
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะนักเรียนแปะเลย
ไหม
ดีไหมคะ ค่ะ
ขอให้วิชาชนะจะเอาให้แน่นนะ
สวยๆเลย ตกแต่งภาชนะของ กระถางต้นไม้ของตัวเอง
โอเคครับ
สวยมีรูปร่างสวยแล้วนะคะ
คุณครูนี่หนูเอาสี
ค่ะ
แบบ
ใช้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมที่เราเคยเรียนครั้งที่แล้วนะคะ มาแปะลงที่
ไอ้ยังโกง
กระถางของตัวเอง
เก็บให้หน่อย สามเหลี่ยมมาก ครูดูไอ้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่
ตั้งชื่อว่าซุปเปอร์ฮีโร่เลยเหรอคะ ตั้งชื่อกระถางของตัวเองว่าซุปเปอร์ฮีโร่เลย
ของหนูชื่อแอปเปิ้ลค่ะ
อ๋อ
ของหนูชื่อผลไม้
มีโมบายโทรทากาวหรือยังอะคะ กาวแล้วมันเข้าไหมลูก มันแปะติดไหมอะ เพราะฉะนั้นหนูต้องทาเยอะกว่านี้ ชัวร์นะ เอาละติดแล้วล่ะ
เฮ้ยหนู
ใช้แบบนี้ด้วยก็ได้นะคะลูกนี่ใช้แบบ
ตั้งชื่อว่าแปะข้างหน้าเลย
กล้วย
แปะข้างหน้าเลย
ค่ะ
อุ้ยแปะหน้า
ทำไมไม่แปะกาวล่ะลูกแปะกาวสิคะ
หน้าไหนก็ได้ลืมไป ครู
กาวแปะ
อยาก ไม่ได้กล่าวเลยครับหน่อยไม่ได้กล่าวครับเรียก
แปะกาว หนูไปเอา ไม้ทากาวมาอีก เดี๋ยวครูหยิบไม้ทากาวให้อีก
จมูก เกิดจมูกของหนูนี่
อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นจมูก
เป็นจรวด หลังจากที่เด็กๆทำ ประดิษฐ์ ภาชนะใส่ต้นไม้เสร็จนะคะเราก็จะไปปลูกต้นหอมกันนะคะ ตอนนี้ให้เด็กๆทำงานให้เสร็จก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูภาพความสำเร็จ โดยรวมของเด็กๆนะคะ เหมือนอะไรนะคะ
เหมือนไม้ล็อก
ไม้ล็อก เป็นยังไงอ่ะ คุณครูงง
อ๋อเหมือนกระต่ายเลย
เหมือนกระต่าย
กระต่ายกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บ
ค่ะ
ไหน
คิวทำอะไรจ๊ะ
ไม้จรวดนี่ไง
คิว
เหมือนบ้านเลยโค้
ทำอะไรจ๊ะ
บอลขา
จ๋า
เหมือนบ้านหลังคาเลยอ่ะ
บ้านหลังคา
ลายเหมือนจรวด
หลังคาบ้าน
เหมือน หลังคาบ้านเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
อะไรเนี่ย มันก็เหมือนหลังคาบ้านเลย
แบ่งกันนะคะ
เพราะหนู
นักเรียนใช้กระดาษสีนี้ด้วยก็ได้ค่ะ นี่คุณครูเตรียมไว้ให้นี่ใครกาวหกลูกทำกาวหกแล้ว
เอาเหรอ
เก็บค่ะเก็บ
เอา
กาวหกช่วยกันเก็บ